คฤหาสน์หลังใหม่สาวใบเฟิร์นพัสกรวันนี้เลยไม่พลาดนะคะพาทุกท่านมาติดตามค่ะบุตรสาวทายาทคนเก่งอย่างคุณจตุรงค์มกจกนะคะก่อนหน้ามีโอกาสควักเงินซื้อบ้านหลังใหญ่ค่ะสำหรับสาวใบเฟิร์นปัญหาเองนั้นคือมีปัญหากับผู้รับเหมาเป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตค่ะทำให้บ้านในฝันที่ตั้งแต่ปี 2561 ตั้งเป้าว่าจะเสร็จต้องล่าช้าออกไปค่ะโดยใบเฟิร์นเองบ้านที่ตัวเองตั้งใจซื้อนี้เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนั่นเองนะคะขนาดใหญ่พอสมควรค่ะดีไซน์สวยงามทันสมัยเป็นสไตล์โมเดิร์นโดยเธอเองก็เล่าว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านเก่ามากนักซื้อมาด้วยความบังเอิญเนื่องจากคุณแม่เองเนี่ยมีบ้านสวยๆอยากจะมีสักหลังนึงทีนี้มีโอกาสเข้ามาดูบ้านก็เลยซื้อเก็บไว้ไม่ได้ปรึกษาคุณพ่อเลยปัจจุบันอยู่กัน4คนแม่น้องป้ารอบๆเป็นพื้นที่พอสมควรจึงปูหญ้าทำทางเดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ตรงสวนหน้าบ้านอย่างที่แม่ฝันอยากจะมีโดยไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ชั้นล่างเป็นโซนญี่ปุ่นเป็นสไตล์ที่ตัวเธอนั้นชอบมากๆจะเป็นอย่างไรวันนี้เนี่ยทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันค่ะมาติดตามรับชมกันค่ะ